สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเงินงอกดอกผลนะคะ อยู่กับเราเช่นเคยคราวที่เรามีหนุ่มมา ตอนนี้อยู่กับเราสองสาวเหมือนเดิมปุ้ยนะคะ
ขอกลับมาเหมือนเดิมใหม่ริสานะคะ
ค่ะ ก็
ค่ะ
รอบที่แล้วพี่ใหม่ไม่มาปุ้ยอ่ะมีหนุ่มน้อยมานั่งด้วยก็คือน้องเจษ
อืม อืม
แล้ววันนั้นก็มีการคุยกันเรื่องแบบการวางแผนทางการเงินคราวที่เราคุยเรื่อง
อืม
mobile app เออแล้วแบบน้องเจษก็มีถามปุ้ยเรื่องเอ้ยพี่ปุ้ยแบบมี plan ไหมว่าในอนาคตแบบจัดสรรเงินแบบเป้าหมายคืออะไรปุ้ยก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วอ่ะเป้าหมายปุ้ยอ่ะมันคือเรื่องเกษียณพี่ใหม่
อืม อืม
ฟังแล้วดูเหมือนจะไกลตัวแต่จริงๆก็ ก็ไม่ไกลแล้วนะ
เออก็ก็อายุอานามก็ควรจะต้องคิดได้แล้วแต่จริงๆพอพูดเรื่องเกษียณเนี่ยมันจะมีความงงความหวั่นใจอะไรบางอย่างไม่รู้ว่าแบบว่า
ถูกใช่
มันมวลมวลในท้องบางอย่างแบบเฮ้ยทำไมฉันต้องคิดแล้วหรืออะไรมันต้องคิดอะไรบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้เราสองคนมาพูดมาคุยจะคิดกันเองเลยเราขอเชิญผู้เชี่ยวชาญนะคะพี่พึ่งจิราวรรณนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษียณค่ะสวัสดีค่ะ
อืม คิดกันเอง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แซวเล่นสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราขึ้นตำแหน่งให้เดี๋ยวพี่พึ่งบอกว่าคนจะกลัวฉันไหมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเกษียณ
ใช่เออนะจริงก็ต้องบอกว่าเออมีไปเรียนรู้บางอย่างมาเพิ่มแล้วกันเนาะเราก็เลยอยากมาแชร์เรื่องนี้ให้ฟัง
อืม
ค่ะ
เนาะเพราะอายุอานามก็ยังไม่ถึงวัยเกษียณเนาะแต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยก็เริ่มมีการวางแผนเรื่องของการเกษียณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะแล้วสมัยนี้คนก็มาจะเอาเรื่องเกษียณมาพูดกันเยอะคือบางคนก็อยากจะเกษียณเร็วขึ้นด้วยแหละก็อยาก่จะ
ใช
plan ว่าเอ้ยชีวิตเราถ้าเกษียณแล้วอ่ะมันต้อง plan เรื่องอะไรบ้างนะ
อืม
เรื่องแบบสุขภาพเรื่องอะไรเงี้ยพี่พึ่งจริงๆมันมีกี่แง่มุมนะคะที่เราควรจะแบบให้ความสำคัญ
ค่ะ อืม อ่ะจริงต้องต้องต้องลองถามคุณปุ้ยกับคุณใหม่ก่อนนะคะว่าจริงๆคิดว่า แก่ตัวไปเนาะลืมตามาวันนี้อายุหกสิบปุ๊บบริษัทบอกว่าไม่ต้องทำงานแล้วค่ะไปพักผ่อนได้อ่าดีใจเนาะเขาบอกช่วงของการเกษียณค่ะช่วงแรกๆประมาณห้าปีแรกอ่ะจะเป็นเกษียณแบบ ฮันนีมูนนะคะคือเราจะ
ค่ะ
อ่า honeymoon period
รู้สึกแบบเฮ้ยเนี่ยทำงานมาทั้งชีวิตเออทำมาทั้ง
ไม่ต้องทำงา น
อ่า
ชีวิตแล้วได้พักผ่อนแต่หลังจากห้าปีเนี่ยจะเป็นชีวิตจริงค่ะเพราะอะไรเพราะเงินเราก็เริ่ม
ค่ะ
เริ่มหมด
ร่อยหรอ
หายไป
แล้วค่ะ
เออเริ่มหมดใช่ใช่ค่ะอัน
เรื่อย
อืม
นั้นตามหลักการเนี่ยเขาก็เลยถือว่าจริงแล้วคนเราจะเกษียณแบบมีความสุขได้อะค่ะอาจจะต้องมีประมาณสามอย่างในชีวิตเราตอน
อืม
ๆค่ะ
บั้นปลายแล้วเนาะอ่ะ
ค่ะ
แอบลองถามคุณปุ้ยกับคุณใหม่คิดว่าต้องมีอะไรบ้างคะแก่ไปแล้วแบบจะต้องแบบ happy อ่ะเออต้องมี
มีเงิน
อ่าต้องมีเงินเลยเนาะอันนี้คืออันดับแรกรวยมากเลยแต่นอนติดเตียงอยู่โรงพยาบาลเอาไหมคะ
อย่างแรก
เออต้องไม่เอาต้องสุขภาพ
เออไม่เอาอ่ะแปลว่าเงินต้องมาเนาะ
อ่ะ
อืม
สุขภาพต้องมีค่ะเมื่อก่อนเพิ่งเข้าใจว่าถ้าเรามีเงินกับสุขภาพสองอย่างเนี้ย
อืม น่าจะจบ
จบแล้วพอแล้วแต่ว่างานวิจัยล่าสุดค่ะเขาออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีสองอย่างเนี่ยถือว่า
อืม
fulfill ระดับหนึ่งแต่ถ้าจะให้แบบดีที่สุดเต็ม
อืม
รูปแบบของการเกษียณแบบเกษมมากๆค่ะต้องมีอีกเรื่องนึงคือเรื่องของสังคมค่ะ
ค่ะ
โซเชียลเนาะโซเชียลหมายความว่าเอ้ยแก่ไปอ่ะใครจะอยู่กับเราตอนเกษียณอ่าแอบได้ข่าวมาว่าน้องปุ้ยกำลังมีน้องอยู่เนาะอันนั้นเนี่ยวันนี้เราอาจจะมองได้ว่าบางคนบางถามว่าเอ๊ะคนที่อยู่กับเราตอนเกษียณเนี่ยต้องเป็นสามีภรรยาเราเท่านั้นไหมแล้วคนโสดแบบเราตุยเลยใช่ไหมคะเออจริงแล้วเขาบอกว่าคนที่อยู่กับเราคำว่าสังคมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นสามีภรรยานะคะแต่เป็นใครก็ได้ใช่เป็นเพื่อนก็ได้เพิ่งเชื่อว่าคุณใหม่เราสไตล์วันเราก็น่าจะมีเพื่อนแบบซีมากๆอ่ะ
อืม เพื่อน อืม
ค่ะ
ของพึ่งก็ปักไว้แล้วมีน้องสาวหนึ่งคนที่เราแบบรักเขามากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเดี๋ยวแก่ไปอ่ะคนนี้น่าจะเป็น
อืม
partner ที่ดีกับเราค่ะดังนั้น meaning อ่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นสามีภรรยาลูกเท่านั้นค่ะเป็นใครก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ด้วยแล้วสบายใจอืม
อืม อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็จริงก็คือเงินสุขภาพแล้วก็สังคม
ใช่ค่ะ
สังคม
แต่ว่า นอกจากเรื่องเงินแล้วสุขภาพกับสังคมดูเหมือนจะต้องดูแลตัวเองนะใช่
ใช่
ใช่ใช่
ไหมเพราะว่าสุขภาพก็ไม่มีใครจะมามีวินัยแทนเราตัวเราได้เนาะพี่ปุ้ย
ใช่ เออแบบฝากฝากพี่ปุ้ยออกกำลังกายให้พึ่งสักสิบนาทีได้ไหมคะ
ก็อยาก
ไม่ได้
ต่อวัน
เหมือนกัน
ไง
ไม่ได้เรายังไม่ออกเลยใช่ไหมเออเนาะอันนั้นเรื่องของสุขภาพเนาะกับเรื่องของสังคมเนี่ยเราอาจจะช่วยลูกค้าไม่ได้ค่ะ
เออเออเออ สังคม
อืม
แต่ว่าเรื่องนึงที่เราช่วยเขาได้แน่นอนคือเรื่องเงินแกน
อืม
อืม
เงินเนี่ยเราบอกว่าถ้าวันนี้คุณมีการวางแผนที่ดีมากพอค่ะพึ่งเชื่อว่าอนาคตเราจะอยู่แบบง่ายขึ้นสบายขึ้น
อืม
ค่ะเออแต่ว่าพูดถึงแบบคือคนอ่ะชอบจริงๆเห็นในเพื่อนๆเวลาคอมเมนต์กันใน
อืม
Facebook หลายคนก็จะชอบพูดเรื่องเกษียณแล้วก็จะแบบ
อืม
วางแผนกันไว้ไหมว่าเกษียณแล้วจะต้องมีเงินเท่าไหร่จริงๆก็เขินมากเลยยังไม่เคยคิดเป็นตัวเลขจริงๆจริงๆเลยแต่ว่าแค่รู้สึกว่าเออมันคงเป็นวัยที่เหนื่อยเนาะ
อืม
อืม
เออ
มันเหนื่อยนะในการที่ต้องมานั่งคิดเรื่องเกษียณตอนเนี้ยเออแค่
อืม อืม
ค่ะ
พูดปุ๊บเราก็เอาไปยังไงคะพี่พึ่งมันควร
ใช่
เออ
จะต้องคิดต้องเริ่มยังไงคะ
ค่ะ จริงเวลาปักหมุดง่ายสุดนะคะต้องดูที่ไลฟ์สไตล์ของเราอะค่ะหมายความว่าบางคนนะเกษียณแล้วไม่ได้อยากลดทอนไลฟ์สไตล์เราลงหมายความว่าตอนเนี้ยฉันทำงานได้ฉันก็หิ้วแบรนด์เนมเนาะ
อืม
อืม
ฉันกินกาแฟแก้วละสองร้อยแก่ไปฉันอยากใช้ชีวิตแบบเดิมแปลว่าอะไรคะแปลว่ารายจ่ายของเราอ่ะมันอาจจะไม่ได้ลดลงมากตอนเกษียณแต่บางคนอาจจะมีไลฟ์สไตล์แบบอย่างพึ่งพึ่งมองว่าเฮ้ยถ้าพึ่งเกษียณแล้วอ่ะกระโปรงกระเป๋าที่เรามีชนงชาแนลแล้วก็ไม่ต้องมีแล้วเออ
อืม
อืม
นะคะหรือว่ากาแฟเราก็กินข้างทางได้แล้วอะไรประมาณนี้ถูกไหมคะอันนั้นเนี่ยมันก็อาจจะปรับลดไลฟ์สไตล์เราลงได้ค่ะ
อืม
อืม
อันนั้นสิ่งแรกที่เราต้องรู้คือเอ๊ะวันนี้เราจะควรจะต้องมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนประมาณเท่าไหร่
อืม
อันนั้นอันนี้มันอาจจะเป็นตัวเลขที่แบบบางคนว่าเฮ้ยมันเป็นตัวเลขแบบกลมมากๆเลยแบบว่าคิดคิดคิดยังไงเนาะก็ตามหลักของการวางแผนทางการเงินแล้วกันนะคะเขาก็บอกว่าในเรื่องของการเกษียณนะคะปกติแล้วเวลาคำนวณง่ายที่สุดก็คือให้อยู่ที่ประมาณ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายณปัจจุบันค่ะ
อืม อืม
หมายความว่าถ้าวันนี้บ้านเราตัวเราเองมีค่าใช้จ่ายเดือนนึงประมาณแสนหนึ่งแปลว่าเกษียณไปอ่ะมันยังอยู่ค่ะแต่มันจะอยู่ประมาณ
อืม ค่ะ
เจ็ดหมื่น
อืม
เยอะนะ
เยอะเยอะไหมต้องต้องลองคำนวณว่าของเราอ่ะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ก็เยอะอยู่ดี เยอะอยู่ดี
แล้วเงินเข้าก็ไม่มีแต่ว่าจะยังมีเจ็ดหมื่นนี้ออกไปเรื่อยๆส่วนใหญ่มันเป็นออกค่าอะไรน่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลอะเพราะเราแก่
ใช่ ใช่ใช่ อ่าอ่าคิดว่าอ่าใช่ค่ะสิ่งที่มันมาทดแทนก็คือเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
ใช่ไหมคะ น่าจะประมาณนั้น
อืม
อืม
คุณหมายคิดว่าน่าจะมีค่าอะไรอีกไหมคะ
เอ่อทำหน้า
ทำหน้ายังคงต้องทำต่อไปดึงดึง ดึงไปเรื่อยๆ
ดึงหน้า
อาจจะอาจจะเยอะขึ้นทะลุแสนไปเลย
อ่าใช่ใช่ก็อาจจะต้องมีเรื่องของไลฟ์สไตล์บางอย่างใช่ไหมที่เรายังอยากจะคงไว้ท่องเที่ยวคิดว่าต้องมีไหม
เออ อืม
มีแน่
คะ มียังยัง
ต้อง
โห
อยากเที่ยวอยู่
มี
เสียงดังมาก
เนาะ เออยังอยากเที่ยวอยู่อ่า
มีบ้างแล้วกันอาจจะกระดูกข้อไม่ค่อยไหวแต่มีบ้าง
อ่าผ่อนบ้านผ่อนรถน่าจะยังมีไหม
อาจจะหมดไป
หมด
หมดแล้ว
แล้ว
แล้ว
อ่าเพราะว่าเราทำงานผ่อนเรียบร้อยแล้วแต่สิ่งที่
อาจจะหมดแล้ว อืม
อืม
มันมาแทนคืออะไรรู้ไหมคะค่า maintenance ค่ะ ซ่อมบ้านหลังคารั่วอะไรนะมันจะมาแล้วอ่าซ่อมบ้านซ่อมรถอะไรเงี้ยมันจะมาทดแทนค่ะอันนี้จริงๆหลายๆค่าใช้จ่ายหรือว่าแม้แต่การกินอยู่ของเรามันยังคงเกิดขึ้นค่าน้ำยาซักผ้าอะไรพวกนี้มันก็ยังต้อง
อ๋อซ่อมบ้านอ่ะอ่ะ เออน่าจะมี ใช่ ยังมีอยู่
อืม
มีใช่ไหมดังนั้นพวกนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายที่มันมาทดแทนบางอย่างที่มันหายไปค่ะ
โหอะไรอย่างงี้เรา
ดีไม่ดีน่าจะเกินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กลัวกลัวมาก
ใช่ฉันคิดอยู่ว่าแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ไหมนะแต่อย่างนี้มันควรจะต้องมีหรือว่ามันน่าจะต้องมี
อืม
solution อะไรที่เข้ามาช่วยไหมคะพี่พึ่งว่าแบบรายได้เราก็ไม่มีแล้วเนาะเรา
อืม อืม
อืม
ก็เกษียณแต่ว่ารายจ่ายเรายังออกเรื่อยๆแล้วมันมีอะไรที่ทำให้เราแบบยังพอจะได้รายได้ที่ fix อยู่เป็นเห็นเป็นเปอร์เซ็นต์แน่นอน
อืม
เราสามารถวางแผนได้
อ่า
เออ
แน่ๆว่าต่อปีเราควรจะเท่าไหร่
อยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะจริ่งๆแล้วต้องบอกว่าในเรื่องของเอ่อ
ใช
tools หรือว่าเครื่องมือที่จะใช้ในการวางแผนเกษียณเนี่ยปัจจุบันมีเยอะมากเลยนะคะ
อืม
บางคนก็เลือกในมุมของการลงทุน
อืม
ก็ได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าในการลงทุนเราก็ต้องเข้าใจว่าลงทุนมันก็ต้องมี high risk high expected return เนาะยิ่งเสี่ยงสูงเนี่ยโอกาสมันก็อาจจะมีแต่ว่าในคำว่าโอกาสมันก็มีโอกาสที่มันจะลดลงด้วยเช่นเดียวกันดัง
ค่ะ
อ่า
นั้นมันก็อาจจะเป็นส่วนที่เราไม่สามารถการันตีได้เนาะแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยส่วนตัวเนี่ยพึ่งก็จะชอบมากๆก็คือการมี passive income แล้วกันเนาะก็คือรายได้ที่แม้ว่าฉันไม่ต้องทำงานแล้วอะแต่ว่าเงินพวกนี้มันยังไหลเข้ากระเป๋าต่อไปเรื่อยๆได้ค่ะอ่าดังนั้นก็จะมีประกันในรูปแบบหลายๆแบบเลยเนาะไม่ว่าถ้าเป็นแบบเกษียณจริงๆก็มีประกันบำนาญเนี่ยก็มีเลยคือหกสิบเกษียณปุ๊บรับเงินสม่ำเสมอก็ได้
อืม ค่ะ อืม
หรือจะเป็นอีกบางผลิตภัณฑ์ที่มีเงินคืนตั้งแต่ปีถัดไปปีนี้คุณจ่ายเสร็จปีหน้าคุณเริ่มรับเงินคืนแบบการันตีถือซะว่าเป็น cash flow ค่ะ cash flow ก็หมายความว่ามันก็จะมีเงินบางส่วนเนาะที่มันอาจจะไม่ได้ cover ทั้งชีวิตเราค่ะแต่ว่าค่าน้ำค่าไฟค่ากินอยู่พื้นฐานเนี่ยพอได้ละอ่าอันนั้นอาจจะมีส่วนลงทุนไปสวิงเล็กน้อยได้ค่ะแต่ตัวเนี้ยมันเป็น
อืม
cash flow การันตีให้กับเรานะ
อืม
อ่าอย่างเงี้ยมันก็มีเครื่องมือหลายแบบค่ะนะ
อืม
อ๋อเราก็อาจจะแบบ allocate เนาะคือบางส่วนก็ลงทุนที่มันพอจะแบบเสี่ยงได้บ้างอาจจะแบบแต่ว่าถ้าเวลาเสี่ยงก็อาจจะกินเงินต้นเป็นไปได้แต่ถ้าอย่างเวลาซื้อประกันหรืออย่างอย่างตัวนี้ที่เราอาจจะคุยกันอ่ะมันคือตัวเก้าสิบทับสองใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะ ถูกถูก อืมอืม อืม อ่าใช่ค่ะ
เอออันเนี้ยเรื่องเงินต้นอะไรอย่างเงี้ยพี่พึ่งมันจะมีความเสี่ยงไหม
อ่า อ่า อ่าเพิ่งเล่าให้ฟังว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เอ่อขายดีมากเลยนะคะชื่อเค
อืม
เค พี Gen Heritage Plus เก้าสิบทับสอง พาค่ะชื่อบอก เก้าสิบทับสอง เนาะตัวนี้ข้อดีมากๆของเขาเลยก็คือจ่ายเบี้ยสั้นมากค่ะแค่สองปีดังนั้นบางทีลูกค้าบางคนอาจจะมีความกังวลค่ะว่าเฮ้ยเศรษฐกิจแบบนี้เนาะฉันให้ฉันส่งเบี้ยแบบ
อืม
ยาว
ยาวๆมากๆอ่ะไม่ไหวอาจจะตกงานก่อนหรือเปล่าของไม่ได้
ไม่ไหว เออ
ๆเออ
ขายดีเท่าเดิมหรือเปล่า
ใช่
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ยค่ะอันนั้นตัวนี้มันข้อดีคือสบายใจได้แค่สองปีค่ะปีนี้คุณจ่ายปีหน้าจ่ายอีกรอบนึงจบละ อ่า
สั้นมากจริง
รีบจ่ายรีบจบ
รีบจ่ายรีบจบอ่า
แล้วจ่ายปีนี้แล้วปีหน้าปุ้ยได้เงินปันผลเขาเรียกอะไรเออได้มันคืน
ได้รับเงินคืนอ่าเขาเรียกว่ามันมันคือต้องบอกว่าตัวเนี้ยค่ะ จ่ายเสร็จแค่สองปีแล้วเราก็จะรอรับเงินยาวๆไปจนกว่าเราจะอายุเก้าสิบค่ะดังนั้นถ้าวันนี้
โอ้
แล้วได้ทุกปีเลยเหรอ
ได้ทุกปีน้องปุ้ยเนี่ยน้องน้องเราเนี่ยลาและเกิดและเกิดเดี๋ยวเกิดมาปุ๊บหนึ่งเดือนปุ๊บเริ่มสตาร์ทกระดิ่งดังปิ้งเริ่มทำประกัน
น้องเรา
อ๋อ
ได้เลยแล้วก็รับเงินนะตัวนี้ค่ะถึงอายุเก้าสิบได้เลย
อ๋อทำได้ตั้งแต่หนึ่งเดือนเหรอคะ
หนึ่งเดือนก็ซื้อได้เลยค่ะ
อ่ะฮะหนึ่ง
อ่า
อ๋อแล้วก็จ่ายแค่สองปีแล้วเสร็จแล้วก็รับไปเรื่อยๆ
จ่ายแค่สองปีแล้วรอรับถึงอายุเก้าสิบอ่าแปลว่าแม้ว่าคุณปุ้ยไม่อยู่นะประกันตัวนี้ยังอยู่กับลูกคุณปุ้ยไปตลอดชีวิตค่ะไม่ต้องกังวลอ่าแล้วเขาก็จะมีเงินคืนค่ะอันนี้คือสิ่งที่มันสำคัญแล้วกันเนาะกับแบบประกันตัวนี้ก็คือเขา
โอ้ โอ้ดี อืม
fix rate เงินคืนค่ะสามปีทุกปีทุกปีตั้งแต่เขาเรียกปีนี้คุณจ่ายปุ๊บปีหน้าเริ่มต้นรับเลย สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนั้นถ้าสมมติเราทำทุนล้านหนึ่งก็รับเลย สามหมื่น สามหมื่น ทุกทุกปี
วันนี้ชอบ
เออถามคุณปุ้ยว่า
ชอบ fixed income
เออถ้าปีละ สามหมื่น คิดว่าน่าจะไปใช้ทำอะไรได้บ้างอะต่อปี
พอเรามีลูกเราก็ต้องใช้กับลูกนั่น
ประกัน
อ่านะ
แหละ
ประกันสุขภาพเงี้ยเหรอหรือ
เออ
เออใช่
ยังไงจ่ายจ่ายประกันสุขภาพต่อ
ใช่ใช่ก็คือไม่ต้องหาเงินมาจ่ายเบี้ยต่อป่ะ
ไม่ใช่
เออ
เออเอาเงินตัวนี้มาจ่ายก็ได้อ่ะค่าเรียนพิเศษค่ารถรับส่งลูกอะไรอย่างเงี้ยพอได้
เออก็อาจจะด้วยอาจจะได้ ถูกหรือว่าค่าไปเที่ยวในประเทศเออรู้สึกว่าจะได้ไม่ต้องเอาเงินแบบเข้าเนื้อเอาส่วนนี้ไปจ่ายอะไรเงี้ย
เล็กๆน้อยๆอืม ใช่ ใช่ อ่าเนี่ยมันก็มี สามเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ค่ะยิงยาวไปตลอดสัญญาแปลว่าอนาคตไม่ว่าสมมุติวันที่เราอายุหกสิบอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะมีโรคที่มันร้ายแรงกว่าโควิดก็ได้เนาะเออที่แบบกระทบกับตลาดหุ้นมากเลยทำให้หุ้นมันตกคุณก็ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่า
เออ
สามเปอร์เซ็นต์ นี้จะยังคงอยู่กับเราแบบตลอดไปใช่อันนี้
ตลอด จนถึงอายุเก้าสิบ
เก้าสิบอ่าอันนี้คือ
ยาวมาก
อันแรกอันแรกแต่ว่ายังไม่จบค่ะตัวนี้เนื่องจากมีพาอยู่เนาะก็คือเรื่องของเงินปันผลค่ะอ่า
อืม ค่ะ
อืม
ตัวนี้เนี่ยเขายังมีส่วนเงินปันผลที่แยกต่างหากจาก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะอ่าแปลว่า
หมายความว่ามีแถมมาอีก
ใช่อีกก้อนหนึ่งแยกกันแยกกัน
plus มาให้
ใช่ plus มาให้ซึ่งจริงเงินการปันผลเนี่ยมันเป็นส่วนที่ไม่ได้การันตีค่ะเนาะอันนั้นเนี่ย
ค่ะ
เข้าใจ
อ่าเราก็จะมีโอกาสแล้วกันเนาะที่เราจะได้เงินปันผลตัวนี้กลับคืนไปด้วยแปลว่า สามหมื่น เนี่ยฟิกแล้วก็บวกเงินปันผลต่างหาก
เท่าไหร่ไม่รู้แต่เข้ามาอีก
ใช่เท่าไหร่ไม่รู้ใช่
อันก่อนๆมันมันได้เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
อ่าต้องบอกว่าภาคภูมิใจมากนะคะทางบ้านเจเนอรี่เนี่ยนะคะผลิตภัณฑ์เดิมๆที่เราเคยออกมาเนี่ย
ค่ะ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ กว่านะคะพาของเราอะค่ะแต่ตัวนี้คาดการไปถึงสี่และ
อืม
สี่จุดห้า นะคะ
โอ
ถ้าเกิดอย่างนี้มันก็รวมแบบหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลย
้ ใช
อ่าเลิศ
นะต่อปี
่
แล้วเงินตัวนี้
แต่ว่าอีตรงสามสี่เปอร์เซ็นต์อันสุดท้ายเงินปันผลไม่การันตี
ไม่ได้การัน
ไม่
มันอาจจะ
ตี
การันตีใช่
อาจจะน้อยลงก็ได้หรืออาจจะเยอะมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
แต่ซึ่งก็เข้าใจได้หมายความ
เออ
อ่า
ว่ามันก็เป็นเงินที่เอาไปลงทุนมานั่น
อ่ะ
ใช่แล้วเงินตัวนี้มันไม่เสียภาษีด้วยนะคะไม่ต้องรวมคำนวณเป็นรายได้ณปีถัดไปด้วยอืมมันก็
แหละก็แล้วแต่ตลาด อืม
อืม
เหมือนเราได้เน็ตเน็ตไปเลยค่ะอ่าไม่เหมือนกับเงินฝากเนาะปกติเงินฝากดอกเบี้ยเนี่ยโดนโดนภาษีด้วย
โอเค น่าสนใจมาก โอ
อ๋ออันนี้ไม่โดนภาษีเห
้
ไม่โดนภาษีค่ะรับเน็ตค่ะสรรพากรยกเว้นให้
รอคะ อ๋อเพราะปกติเงินฝากเนี่ยจะโดนสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปอีก
ใช่ ถูกต้องตัวนี้รับเน็ต
สมมุติบอกสามเปอร์เซ็นต์จริงๆได้ไม่ถึงสามเปอร์เซ็นต์โดนหักภาษีไปเหลือสองกว่า
ใช่ถูกต้องค่ะ
อันนี้สามเปอร์เซ็นต์เต็ม
เน็ต
เต็มเป๊ะไปเลยอ่า
แล้วเงินปันผลที่บอกไอ้สามสี่เปอร์เซ็นต์ตรงนั้น
อืม ก็รับเหมือนกันค่ะไม่เสียภาษีเหมือนกันไม่โดนค่ะ
โดนหักภาษีไหมฮะ ไม่โดนเลย
เอาเลิศ
ใช่เลิศ
แล้วระหว่างทางถ้าสมมติก่อนปุ้ยเก้าสิบแล้วปุ้ยโชคร้ายปุ้ยไม่อยู่
โชคร้ายใช่ไหม อ่า
ตุย
แล้ว
อ่าถ้าตุยไปก็รับ
ตุยอ่ะใช่
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันค่ะ แปลว่าถ้าเราทำทุนไว้อ่า
ลูกได้
ก็เป็นมรดกให้
ลูกก็ได้ใช่
ให้ลูก
คุณลูกเรา
อ่าดังนั้นแปลว่าจริงแบบประกันนี้ส่วนตัวเพิ่งมองว่าเฮ้ยระหว่างทางคุณก็มี cash flow ไปเรื่อยๆเนาะอ่ามีเงินได้ด้วยแล้วก็มีโอกาสได้รับปันผลไปด้วยแล้วถ้าเกิดโชคร้ายเป็นอะไรไปก็ส่งต่อมรดกก้อนนี้เป็นก้อนให้กับคนข้างหลังได้เลย
อืม เฮ้ยเลิศมาก
ทำไมเรารู้สึกว่าอันเนี้ย
อืม
product อันนี้มันแบบรวม solution หลายอย่างมาก
ทั้งหมดใช
รว่มทั้งเรื่องแบบช่วยเรื่องเกษียณได้ด้วย
อ่
อืม
ส่งมรดกต่อให้ลูกได้ด้วยนะแล้วก็
า อืมใช่ค่ะ
ผลตอบแทนที่ได้นี่คือไม่ใช่น้อยนะคะสาม
อืม
ถ้ารวม
เปอร์เซ็นต์แล้ว on top ไปอีกสามถึงสี่เปอร์เซ็นต์แบบ
ใช่ ค่ะ
หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
ไม่เสียภาษีอีก
ใช่
ไม่เสียภาษีด้วย
อืม
เอาไปขอขอแอปพลิเคชัน
เออ
อ่าแอปแอปแอปได้เลยนะคะ
เปิดเดี๋ยวนี้เลยอะไรอย่างงี้
เปิดอ่ะอันนี้ยังไม่ถึงเดือนเดี๋ยวไปทำให้คนโตก่อน
อ่
เออ
อย่างงี้
าได้ค่ะเนาะ
เออ
โอ้โอเค
แล้วก็ตัวนี้เราเปิดโอกาสให้ลูกค้าที่แบบอายุเยอะๆอ่าก็ยังซื้อได้ค่ะตัวนี้ซื้อได้ถึงอายุแปดสิบเลยค่ะอ่า
เท่าไหร่คะเท่าไหร่ เอ๊ะแปดสิบ
สิบก็ยังซื้อได้แล้วมีเงื่อนไขอะไรไหมคะหมายถึงว่า
แปดสิบซื้อได้ อ่าตัวนี้อ่าปกติเราไม่ได้ตรวจสุขภาพค่ะหมายความว่าก็ทำซื้อประกันเข้ามาได้เลยอะค่ะทำเรื่องซื้อได้เลยยื่นเอกสารใช่
โอเคก็ยื่นเอกสารอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ ทำได้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
แปดสิบ
ว้า ว
อืม
แปดสิบก็ทำได้แล้ว
ยังมีใครอยู่ไหมคะ
<laughs> นึกไปก่อนตอนนั้นเราจะยังอยู่ไหมนะ
นึกก่อนเออ
เออ
ไม่แต่ว่าดีมากเลยทำได้ตั้งแต่หนึ่งเดือนแล้วแปดสิบก็ยังรับให้ทำ
ใช่ค่ะ อืม ใช่
ใช่
แล้วก็กิน
ยาวๆไปถูกถูกต้อง
ไปเรื่อยๆจนถึงเก้าสิบ
เพราะงั้นถ้าเกิดว่าอายุแปดสิบ
I see
อืม
จริงๆส่งสองปีแล้วอีกสิบปีคุณก็ได้เงินแล้ว
อ่าปีที่อายุเก้าสิบก็รับเงินครบแล้ว
ปีที่อยู่เก้าสิบก็ได้รับเงินแล้วแล้วระหว่างนั้นก็ได้เงินปันผลไปอีกด้วย
ใช่ ปันผลไปด้วยแล้วก็เงินคืนด้วยอืม
โอ้ตาย
ดีดีมากจริงๆ
ใช่
เออ
คือถือว่า
ใช่ค่ะตัวนี้ขายดิบขายดีนะกระซิบกระซิบกระซิบไว้ก่อนนะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราภูมิใจนำเสนอมากๆค่ะเพราะว่าออกแบบมาปุ๊บลูกค้าก็ตอบรับดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าอยากจะซื้อจะต้องไปทางช่องทางไหนนะคะ
อ่า ง่ายมากๆเลยค่ะสามารถไปที่ธนาคารเกียรตินาคินภัทรทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ
อืม
น้องๆก็พร้อมนะคะรับทุกท่านอยู่นะคะเพราะว่าตอนนี้ทุกสาขาเนี่ยประกาศขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมเราชอบมากมันตอบโจทย์แบบว่าทุก solution มากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวางแผนเกษียณ
ใช่ มรดก
ส่งต่อมรดกได้ด้วยแล้วก็ผลตอบแทนที่ได้เนี่ยแบบ
อืม
ค่ะ
อู้เงินการันตีก็มีแล้วก็ปันผลมาอีกเยอะ
ใช่ อืม
อืม
อยู่
ค่ะ
ถามอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้เทศกาลลดหย่อนภาษีช่วงนี้บ้ามากแบบซื้ออะไรลดหย่อนภาษีหมดทุกอย่าง
ค่ะ อ่า
ต้องทำ
กองทุนเออทุกอย่าง
ค่ะ
มันลดหย่อนภาษีได้ด้วยป่ะคะ
ตัวนี้ลดหย่อนภาษีได้ค่ะแต่ก็ต้องแจ้งแบบนี้นะคะอยู่ในกระบอกแสนแรกเนาะนะคะก็
อ๋อ
อืม
คืออยู่ในประกันทั่วไปค่ะ
อืม
อืม
โอเค
ดังนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าจ่ายเบี้ยประกันเรามาเท่าไหร่ก็ตามเนาะก็ลดหย่อนได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะก็อยู่ในแสนแรกค่ะ
โอเค แสดงว่าถ้าเกิดเราซื้อปีหนึ่งล้านหนึ่งเนี่ยได้แต่ลดหย่อนภาษีได้จริงๆ
อืม หนึ่ง
ก็
แสน
แสนใช่ก็ได้สองปีนะคะปีนี้กับปีถัดไป
แสนหนึ่ง
อ่
อ่
พอจ่ายเบี้ย
า
า
แค่สองปีจ่ายสั้นไง
ใช่ จ่ายสั้น
ใช่ ใช่
ค่ะอืม
โอ้ชอบอะ
ชอบอันนี้
ปกติจะเจอแต่แบบยี่สิบทับสิบคือหมายถึงว่าแบบ
ใช่ใช่
จ่ายเยอะ
ทับยาวๆใช่แล้วแบบ
ทับยาวจะเครียด
หืดขึ้นคอเห็นแล้วว่าทำไมมันเพิ่งรอบที่สามเองวะ
เออ
ผ่านไปห้าปีแบบเมื่อไหร่จะจบ
อ่า
จ่ายไปแล้วห้าปีอะไรอย่างเงี้ยแบบเมื่อไหร่ฉันจะจ่ายจบแต่นี้
เออ ใช
ค่ะ
คือส่องปี
ใช่เรียบร้อยเลยค่ะ
จบเลย
อืมถือว่าวันนี้
อืม
ครบถ้วน
ชอบ
อืม
น่าสนใจแล้วก็ถือว่าได้ความรู้เรื่องเกษียณด้วยเนาะว่าเวลาเกษียณแล้วเราต้องสนใจดูแลอะไรตัวเองบ้างนอกจากแบบ
ชอบมาก ใช่ใช่
อืม
การเงินสุขภาพสังคมก็อย่าลืมดูแลตัวเอง
ค่ะ สำคัญมากใช่ค่ะอืม
ใช่โอเคก็วันนี้ขอบคุณพี่พึ่งมากๆนะคะที่มาพูดคุยกับเรา
ค่ะยินดีมากๆขอบคุณค่ะยินดี
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็รอบหน้านะคะเราสองคนจะชวนคุยคุยกันเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามนะคะรายการเงินงอกดอกผลของเราค่ะวันนี้เราสามคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ